TOYOTA HILUX REVO ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท แถมล้อแม็กซิ่งจัดทรงลงล้อให้จะเป็นคันไหนนั้นตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถคันนี้นะครับซึ่งเป็นรถที่จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับเป็น แถมแม็กซิ่งให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมาเรามาดูกันเลยคันนี้คือ Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ J Plus นะครับคันนี้ เป็น เกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบหก นะ จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยครับหน้าเขาเป็นหน้าหมูป่าแบบนี้เลยอย่างสวยเลยมาเรามาดูกันที่รถเลยว่าคันนี้จะมีอะไรดีๆบ้างครับออปชั่นของเขามา เริ่มกันที่ตัวรถเลยนะครับตัวรถคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับสีขาวเดิมโรงงานเลยอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะเงามากสีเตะตาเลยครับ พวกนี้เนี่ยสวยเลยสีขาวนะครับ อ่า สีขาวเดิมสวยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นหน้าออกสไตล์หมูป่านะครับเขาเรียกอ่าเป็นหน้าทรงหมูป่า คันนี้อย่างสวยเลยด้านขอบตรงนี้ชุบโครเมียมมาให้เรียบร้อยครับผมอ่า ส่วนไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับอืม อย่างใสกิ๊กแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยเหลืองนะครับไม่มีรอยร้าวแตกลายงานนะครับไม่มีแน่นอนแถมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับคันนี้อ่าอย่างแจ่มเลย อ่ะมาที่ด้านข้างนะครับผม อ่ะด้านข้างนี้พิเศษสุดๆเลยครับผมแถมล้อแม็กซิ่งให้เลยนะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับอ่าสี่เส้นเลยตีไว้ สามหมื่น บาทแถมให้ไปเลยครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับมามาที่ด้านหลังนะครับด้านข้างตรงนี้ อ่ะจะเป็น มือเปิดโครเมียมนะครับเปิดได้เลยแบบนี้นะครับผม ข้างในนี่เปิดแคปได้นะครับสวย อ่าเปิดแคปได้กว้างนะครับน่าใช้งานนะ อ่าพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับนั่งได้หลายคนเลยคันนี้ อืมกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับอ่ะปลดล็อกรถคลายล็อกรถในกุญแจเดียวได้เลยนะ สะดวกสบายเลย ตามมาที่ด้านหลังนะครับผมอ่ะด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กอ่าล้อแม็กเวลเหมือนกันครับอย่างสวยเลยคันนี้ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ครับผมมาที่ท้ายกันหน่อยครับผมด้านท้ายของ โตโยต้ารีโว่คันนี้นะ อ่าเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานเลยนะครับอ่าไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ อ่าอยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยนะครับ สัญลักษณ์ของเขาโตโยต้าฝั่งนี้จะเป็น Hilux Revo นะครับผมเป็นตัว J Plus นะอันนี้อ่ามือเปิดโครเมียมไฟเบรกจุดที่สามมีให้เรียบร้อยนะครับผมสวยงามเลยคันนี้ อ่ะ เราไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารกันเลยครับผมเรามาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารกันเลยครับผมอ่ะผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงก่อนเลยอันดับแรกเสียงคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่านุ่ม ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน อ่ะ ท่อก็จะเสียงนุ่มๆหน่อยนะครับผมอ่าท่อแซดวัยรุ่นชอบนะครับคันนี้ อ่า โอเคเรามาต่อที่คอนโซลนะครับคอนโซลตัวนี้จะคุมโทนมาด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับอ่าคอนโซลกลางจะเป็นเครื่องเสียงนะครับเล่นได้ อาร์ค ยู เอส บี เล่นได้นะครับผมเล่นผ่าน ซี ดี ได้ผ่านบลูทูธได้นะครับรุ่นนี้นะลงมาที่ด้านล่างนะครับผมเป็นที่ปรับแอร์นะครับตัวนี้ปรับความเย็นแอร์ปรับได้หมดทุกระดับนะครับผมแล้วแต่จะชอบความเย็นแบบไหนนะครับมาที่เกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผม มาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power mode eco mode นะครับผมปุ่ม eco mode ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับส่วนปุ่มนี้ power mode เป็นการเร่งอัตราการแซงนะครับ ช่วยในการแซงนะครับอ่ะ มาดูกันที่ เบาะนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้เลยอ่า อ่าประประตูนะครับประตูก็จะเป็น ปรับกระจกไฟฟ้านะครับมา โอเคเลยนะ ส่วนระบบภายในก็จะ เป็นระบบความปลอดภัยก็มีมีแอร์แบ็กมาให้ถึงสามลูกเลยนะครับผมฝั่งคนขับสองและฝั่งคนนั่งมาด้วยหนึ่งลูกครับอ่าโอเคเลยเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยครับผม เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับผมมา เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีดีเซลนะครับคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาไม่มีการตกแต่งอุปกรณ์แต่งซิ่งมานะครับคันนี้อ่าเป็นเครื่องเงาๆแบบนี้เลยสวยกริบเลยนะครับเนี่ยมาสภาพแบบนี้เลยยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดล้างอะไรเลยอ่ะ สวยมากนะครับเครื่องส่วนเบรกนะครับจะเป็นอ่าเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบการเบรกสูงสุดนะ อ่าคานหน้านะครับผมสวยงามอ่าเป็นคานเดิมหมดเลยนะครับผมเม็ด อาร์ คิว ซี อยู่หมดนะอ่าสวยจริงๆนะครับแผ่นเพจมีให้มอกยังอยู่ด้านข้างนะครับผมอ่าสวยงามเลยฝากระโปรงนะครับเรียบเนียนนะครับผมเป็นฝากระโปรงเดิมนะ อ่าแบบนี้คือเดิมทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คอะไรอยู่หมดนะไม่มีการชนหนักชนเบามานะครับไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมตอนนี้เราได้ตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ ตัว J Plus นะครับปี สองพันสิบหก นะจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับผมท่อแซดให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ผมเปิดราคาเลยแล้วกันผมเปิดราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับหรือจะผ่อนตลอดอายุสัญญานะครับก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนนะครับผมอ่าอย่างสวยเลยนะคันนี้ใครได้เป็นเจ้าของที่ว่าโชคดีและคุ้มสุดๆนะครับการใช้งานต่างๆระบบเบรกระบบอะไรดีหมดเลยนะครับอ่า สำหรับคันนี้นะครับผมแถมฟรีนะครับภาษีพรบนะครับค่าจัดค่าโอนคุณลูกค้าไม่ต้องออกเงินสักบาทนะครับผมฟรีดาวน์ด้วยนะครับคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้เลยสำหรับคุณลูกค้านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้รถอย่างสวยเลยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ผมครับยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอบคุณครับ